สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเลือกซื้อสายยางฉีดน้ำเอามาใช้ในบ้านครับ3อย่างนี้ ถ้าปกติแล้วพี่เพื่อนๆจะเลือกแบบไหนเลือกใช้แบบไหนครับ ผมเคยใช้แบบนี้มารุ่นแรกรุ่นแรกๆเลยก็คือเป็นสายยางเป็นสายยางฉีดน้ำสีใสครับผมก็คือใส พอตากแดดตากลมไปนานๆใช้ไปนานๆเข้า มันก็เป็นสายยางขุ่นนะครับ ซึ่ง สายรุ่นนี้เนี่ย ข้อดีก็มีมากมายหลายข้อแต่ว่าข้อเสียคือ เวลาใช้ไปสักพักหนึ่งเวลาแดดร้อน มันจะทำให้เกิดตะไคร่น้ำในสายยางเวลาเราฉีดไปแล้วมันจะมีตะไคร่หลุดปุ๊ดหลุดปุ๊ดออกมาใช่ไหมครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตากแดดนานๆมันจะเกิดการกรอบแตกครับผมอันนี้คือข้อเสียของสายยางพลาสติกแบบนี้เนาะ ต่อมาครับ แบบนี้ครับผม สีฟ้า จะเรียกสีเขียวหรือสีฟ้าดี เอาสีอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับ ส่วนด้านในมันจะเป็นสีดำเป็นสาย2ชั้น ข้อดีก็มีหลายๆอย่างความต่างระหว่างสีฟ้ากับสีใสเนี่ยสีฟ้านี่จะทนกว่าและก็ ป้องกันการเกิดตะไคร่น้ำในสายยางครับ แต่ว่า ข้อเสียของเขาก็จะมีอยู่เหมือนกันก็คือมัน พอใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วมันจะเกิดการแข็งตัวมันไม่ให้ตัวเวลาเราใช้เราหักเราลากไปมันจะหักง่ายครับผมอันนี้คือข้อเสียของสายสีฟ้าซึ่ง สายทั้งสองอย่างนี้นะครับมันก็จะมีความหนา เวลาเราไปเลือกซื้อเนี่ยมันก็จะมีความหนาซึ่งจะเป็นตัวกำหนดราคานะครับ ถ้าให้แนะนำก็คือแนะนำให้ซื้อแบบหนาดีกว่าเพราะว่าแบบบางมันจะ ทำให้แตกหัก ฉีกง่ายเวลาเราใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ สุดท้ายมาก็คือทุกวันนี้ มีคนไปซื้อสายยางฉีดน้ำเนี่ยนิยมจะซื้อสีฟ้านี้ มาใช้เนื่องจากว่ามันมีคุณสมบัติมันให้ตัวได้ครับ จะหักแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ปล่อยก็คืนตัว ซึ่งแต่ละยี่ห้อก็จะมีคุณสมบัติมีความนุ่มความหนาเหนียวแตกต่างกันนะครับ ผมใช้ยี่ห้อนี้ ไหนล่ะยี่ห้อ ใช้ยี่ห้อนี้ ตาพญานาค ขนาด5 หุน สายยางเนี่ยจะมี4 หุน5 หุนแล้วก็6 หุนนะครับผมเลือกเอา5 หุนมาใช้กำลังใช้ได้ง่ายนะครับถ้า4 หุนมันจะเล็กเกินไปครับเวลาประกอบเข้ากับก๊อกน้ำเนี่ยจะประกอบลำบาก แล้วก็อาจจะทำให้สายยางฉีกได้ถ้ายิ่งเก่าไปยิ่งใช้ลำบากนะครับถ้าใหม่ๆยังพอให้ตัวยังประกอบได้ง่ายแต่ ประกอบเข้าไปกับก๊อกน้ำแล้วมันจะแน่นตึ๊บเลยครับแบบเนี้ย ก็คือแบบขนาด 4 หุ่นเนี่ยนะครับ แต่ถ้าแบบ 5 หุ่นเนี่ยเราจะประกอบเข้ากับก๊อกน้ำได้ง่ายนะครับ แล้วก็ คุณสมบัติของสายยางสีฟ้านี้ หนึ่งคือป้องกันการเกิดตะไคร่น้ำเหมือนสายรุ่นนี้แหละครับ เหมือนกันก็คือป้องกันการเกิดตะไคร่น้ำสองก็คือการบิดหักงอให้ตัวเนี่ยมันจะให้ตัวได้ดีกว่านั้น ถ้าเทียบราคาที่ใกล้เคียงกัน กับสายรุ่นอื่นๆแล้ว ผมก็แนะนำให้ใช้สายสีฟ้านี่แหละครับ เพราะว่าทุกวันนี้เป็นที่นิยมกัน เรื่องราคานะครับ ผมซื้อมาจากดูโฮมที่พูดนี้ก็คือไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับการขายของนะครับ ผมซื้อมาจากดูโฮม 20 เมตร 270 กว่าบาท ซึ่งราคานี้มันอาจจะแตกต่างกันแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกัน อย่างเช่น ถ้าไปซื้อที่โฮมโปรอาจจะเป็นราคาหนึ่งซื้อที่โลตัสหรือว่าซื้อที่ ร้านขายวัสดุอื่นอาจจะอีกราคาหนึ่งอยู่ใน Facebook ที่เห็นประกาศ ขายทางออนไลน์ รู้สึกจะ คนละยี่ห้อกันนะครับ ของเขาก็ความหนาก็จะมากกว่านี้ ความนุ่มตัวก็จะมากกว่านี้ นั้นผมเห็นประกาศขาย 20 เมตร ขาย 500 กว่าบาทครับ จะใช้อะไรยังไงก็พี่ๆเพื่อนๆก็ เลือกเอาที่เราสะดวกนะครับ แต่ถ้าใช้ดีเนี่ยอยากจะแนะนำรุ่นนี้ วันนี้มาแนะนำแบ่งปันเทคนิคการเลือกซื้อสายยางว่าทุกวันนี้ วัสดุอุปกรณ์เหล่านี้ที่มีมาขายเข้าไปถึงไหนกันแล้วเผื่อพี่ๆเพื่อนๆ จะไปเลือกซื้อสายยางอาจจะยังไม่มีข้อมูลหรืออยากจะซื้อมาใช้ในบ้าน มาเปลี่ยนจากของเดิมที่มันแตกชำรุดแล้ว ก็ อยากจะมาแนะนำข้อมูลประมาณนี้แหละครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเข้ามาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ ทุกกำลังใจครับผมขอบคุณมากครับ วันนี้ขออำลาพาจากไปเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ